กระเทียมดองหนึ่งสองสามห้าหกออกแรงหน่อย ออกแรงหน่อยแม่เจ้าแม่เจ้าเสียง เสียงโอ้ซาร่าเสียงหน่อย อ้าวเสียง เอาด้านข้างเสียงหน่อย หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดเอาระวังอายไลเนอร์หลุดอายไลเนอร์หลุดดีครับไปโอ้โหเยี่ยมยอดกระเทียมโทนไปไหมดีครับไป ไปไหมอ้าวหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปด ดีครับดีครับหนึ่งสองเชิดเชิดชา เชิดเชิดชา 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 มือดีครับมือเชิดเชิดชา ดีครับไปบิดตัว บิดเป็นตัว L หน้าเลิศเลิศ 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 หนึ่งสองสามและสี่ ดีครับนับในใจไว้หนึ่งสองสามและสี่ สามและสี่ ดีครับสไลด์ด้านข้าง สไลด์ด้านข้าง สไลด์ด้านข้างท่านี้เรียกว่า แมมโบ้เชชชา ได้แล้วขอเสียง ดีครับหน้าเลิศเลิศ หน้าเลิศเลิศ ดีครับหน้าเลิศเลิศ วี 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 ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายอีกแปดรอบเปลี่ยนขาขวาวี ดีครับสองแล้วสาม หนึ่งสองสไลด์หนึ่งสองสไลด์สุดท้ายเอว ไป อ้าวมือ มือ อ้าวไป มือ มือหนึ่งสองเปิด หนึ่งสองเปิดอีกสองรอบเอง เดินลง เดินขึ้นสะบัด ใครเอวเมื่อกี้ไม่ได้รอบนี้แก้ตัว ขาซ้ายแมมโบ้ อีกหนึ่ง โดดหมุนไป แมมโบ้ขวา อีกหนึ่ง โดดหมุนไป กางแขน สะบัดไปสะบัดโดดลง ขึ้นไป สะบัด โดดลง เอว เอวเข้มแข็งเลย ไม่ทำแบบนี้นะ แต่ถ้า